Abby. <laughs> oh. Yo. Easy. You okay, apps? Yeah, just. What's up? Been searching everywhere for you. We've been called up. Isaac wants us at the front. What? Are you serious? Not afraid so. We should hustle. We're leaving now. <laughs> yes. I'm <sighs> on us. Okay. <sighs> Fuck my neck. Hey, thanks for giving me the room last night. Yeah. It, who was it this time? That cook chick? Nah. The weather chick. She's down from the mountain. Oh, the scientist. Nice. Uh, she's a little too excited about her job talked my ear off about some storm i don't know worth it though Oh, absolutely i can die happy now <laughs> you should you're never gonna do better than her Uh, สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังรับชมช่องอ b อเบ g เกมทุกเรื่องเกมรวมไวที่นี่กับผมแอดมินแชมวันนี้เราอยู่ในตอนที่34ของ The Last of u s Part 2จะเข้าสู่ chapter ์ที่24นะครับชื่อว่าสนามกีฬาซึ่งก็เหมือนกับที่ตัวเกมพยายามใบเราตลอดจากพวกไฟล์ต่างๆนะครับว่าสนามกีฬาเนี่ยมัน Hello, เป็นสถานที่ใดที่หนึ่งนซะึ่งตรงเนี้ยที่เราเห็นนะดูเหมือนว่าสนามกีฬาเนี่ยจะวว <Never tells. laughs> wow. จะเป็นฐานใหญ่หรือว่าเป็นทุกๆสถานที่นะครับเป็นที่พักอาศัยหลักของพวกกลุ่มวูฟนั่นเองแล้วก็ดูเหมือนว่าแมนนี่นี่จะเป็น <c oughs> มีความเชี่ยวชาญด้านผู้หญิงนะครับได้อะไรก็กินๆไปเถอะนะโอเค Uh, it's nice to see you too abby oh, jordan i didn't see you there you coming with us to the saravina uh, manny and i just got called up to the fob what are you doing at the saravina hotel and the school are getting evacuated we're grabbing supplies and bringing everyone back to the base seriously can you fucking believe after everything we're falling back you don't know that's what it is uh, at least leah might be home from the tv station sooner well there is that yeah i should run may your survival be long and may your death be swift <coughs> <coughs>

โอเคเราจะไปสำรวจด้านหลังกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องคู่ขนานกันมันจะตรงกับเอลลี่ของซีแอตทิลวันที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องราวหลังจากการแก้แค้นผ่านไปแล้วสองถึงสามสัปดาห์นะแต่น่าจะสองสัปดาห์ถ้าจำไม่ผิด Hey got any those b a r soap that I like fine ones Sorry Abby heard the section next door is getting a new h o l l a n might check there tomorrow Farmer Thanks anyway อเคก็คือว่าเรื่องราวเนี่ยผ่านมา2ส,สัปดาห์หลังจากที่กลุ่มนี้ก็คือพวกไฟไฟเก่าทั้ง8คนที่มีเรื่องก็คือมาช่วยแอบบี้แก้แขนเรื่องพ่อนะครับ ก็คือพวกเนี Slow ่ยเขาก็กลับมาทําหน้าที่ตามปกติกับกลุ่มบูฟก็คือกลับมาที่สนามกีฬาในซีแอตเทิลในขณะเดียวกันก็เอลลี่ก็เดินทางมาที่ซีแอตเทิลนี้นะครับพร้อมกับดีน่าแล้วก็ทอมมี่ so embarrassing why do you have three go on back now don't freak out mel's coming with us manny Where's oh why are you doing this to me because i care about both of you and i'm tired of all the bullshit does she know i'm on this drive she does and she's cool with it yeah Why does yeah sound l i อ๋อก็คืออยากให้คืนดีกันนะครับคือคือไม่เชิงเหมือนกับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ทุกคนอาจจะกลัวแอฟบีหรือว่าแบบ I'm just supposed to pretend that didn't happen. Of course not. You guys need to talk about it. She wanted Joel dead as much as the rest of us. But she's not like the rest of us. She hasn't hurt people like that before. She, she kills scars all the time. Not the way we kill Joe. Don't forget. We are grants. She's a medic. Come on, Abby. She's family. Do it for me. Okay? I'll try. ก็คือเมลเนี่ยดันไปท้องกับโอเว่นนะครับโอเว่นก็คือแฟนของแอบบี้นะครับแล้วก็ทีนี้คือไปไปมาๆก็คือเหมือนก็คงย้ายคู่อะไรประมาณนี้เี่ก็ค่อนข้างแบบคืออาจจะแบบโกรธกันเรื่องโอเว่นด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรียกว่าอะไรอ่ะอา,อาจจะช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับที่แจ็คสันก็คือที่ไปแบบทำลายโจแบบนั้นถึงแม้ว่าจะแบบว่าคือถ้าเป็นล้างแค้นเนี่ยไปฆ่าก็จบนะแต่ว่าแบบตายธรรมดามันมันธรรมดาเกินไปนะครับ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นห้องนะคือหมายว่าอยู่ด้วยกันสองคนเป็นบันดดี้ก็คือแมนนี่คนเมื่อตะกี้กับ แอบบี้เนี่ยอยู่ห้องเดียวกันออทอ่า <ist>, huh? ดูเหมือนจะว่าจะเป็นของผู้หญิงที่อ่ามานอนกับแมนนี่ด้วยเมื่อคืนเนี่ยเป็นสาวนักพยากรณ์อากาศหรือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์นักกรมอุตุอะไรสักอย่างเนี่ย Knock knock. Ready to roll? Yeah, just about. Hi. Hey. I actually cleared you for active duty. Barely. You could probably get a stay if you ask. I'd rather not sit around if I don't have to. No one's okay with this? Why would it be up to Owen? We need to grab Alice on our way. ดูดีขึ้นอึดอัดพอสมควรนี่ครับแล้วก็ผ่านไปสองสัปดาห์ก็คือท้องของเมลนี่โตขึ้นเยอะเลยนะผมก็ดูไม่ออกนะดูเหมือนจะแบบหลายเดือนมากโอเคแล้วตรงนี้มันจะมี collectible นะครับ He seems... Uh, I don't know. Worse? Worse how? Well, he's complaining about a sharp pain in his wrist. He can barely hold his spoon. Maybe we can get him some more painkillers. Ah think we need to know under american Yeah, it's... it's nice. It's <laughs> lots <laughs> of young families. Getting you guys excited? Got the baby? apan c c o i แดนนี่นี่น่าจะเป็นหนุ่มเอเซียนกายนะครับที่ในกลุ่มเดียวหนึ่งในแปดคนนะครับ โอเคแล้วดูเหมือนว,ว่าที่นี่จะเป็นแบบคอมมูนิตี้ที่แบบครบคันเลยนะมีทั้งอา,อาหารนะพืชพันธุ์เลี้ยงสัตว์ทุกอย่างเท่าที่จะจินตนาการออกนะครับน่าจะเป็นฐานใหญ่ของวูฟจริงๆนะโหแล้วตัวเกมก็ออกแบบมาได้ดีมากโอเคเดี okay, ๋ยวเราจะ ตรงนี้จะมีคอลเลกติเบิลอ well, ีกชิ้นหนึ่งนะดูเหมือนว่าแอปแอบบี้เนี่ยจะชอบสะสมเหรียญตามงานเอเเลกของพ่อเธอนะครับอ่าก็เป็นของรัฐแต่ละรัฐอะไรประมาณนี้ไอเหรียญสะสมนี่ก็จะเป็นคอลเลกติเบิลเฉพาะของทางพาร์ทแอปบี้เท่านั้นนะครับสวัสดีค่ะอลิซ she's playing inside อันนี้ก็คือหมาที่เอลลี่แทงไว้ที่คอนะครับตอนที่อยู่ในอ่าควาเลียม Yeah, okay, since you asked so nicely. Who's the best boy? Yeah. Get the ball. Did I see what Jen was like? Yes, you did. You dirty dog. What's she doing in town? Something for Isaac got to be a lonely job. She really likes it. Ask her about the Kumulus clouds. <laughs> well, I guess you get to stay away from the combat. Yeah, that's what you're into. I'd be happy staying put, I think. Just treating families. You'd miss fucking up scars. I don't think hey, so. Abby. Go, hey, Abby. i go crazy. Yeah. have been a of have been a symbol. มาป่าใช่ครับแล้วก็จะมีคอลเล e ติเบิลชิ้นหนึ่งนะไอ้พวกเหรียญพวกนี้มันจะแบบซ่อนอยู่แบบบังตานะครับชิ้นเล็กนิดเดียวอันนี้จะเป็นชิ้นที่สามของจากทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับในแชปเตอร์นี้โอเค Hey p ั t Can I have my usual You got it Gracias Which trucks are in? Take S twenty four. I'm driving. Sign us <coughs> out. Fail. Thanks. May your survival be long. May your death be swift. Uh, use a warm up. จะให้แอ็บบี้กับเมลเนี่ยคุยกันเพื่อแบบปรับความเข้าใจนะ <We are S 1> คือฟอสทั้งสองคนให้คุยกันอะไรประมาณจะได้แบบโอเคเลิกเลิกแบบบรรยากาศมาคุกสักทีนะครับ <c oughs> <c oughs> ทำความ <c oughs> สะอาดอะในห้องเมื่อกี้นี่เต็มไปหมดเลยนะจานก็ไม่ได้ล้าง ผ้าก็เพียบเลย requesting that gun next time. Yeah, the gun's why I won. Oh, that reminds me, there is a huge pile of dirty dishes. They're cruel. Ooh, you can fold my laundry too. Okay, now, compare, but I'm yeah. Let's get to the base. อ่าโอเคเรียบร้อยเปลี่ยนกระสุนก่อนอ่าแล้วตรงนี้จะมีของเลติบอสทายนะครับอ่าดูเหมือนจะเป็นเหรียญของรัฐเวอร์มอนต์นะครับเป็นกวางมูสก็คือเหมือนกับเหรียญพวกเนี้ยจะมีเขาเรียกอะไรนะจะใช้มาสคอตหรืออะไรที่เป็น ตัวชูโรงของรัฐนั้นน่นนะคือเป็นเรื่องเด่นนะขึ้นมาอยู่บนเหรียญอะไรประมาณโอเคแล้วนี่เราจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นนะยังไงก็เดี๋ยวรอรับชมนะแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่รับชมกันมาถึงตรงนี้แล้วก็ยังไงเดี๋ยวเราเล่นไปสักพักนึนะครับ yes yes have you been sleeping these days not great do you want me to get you something from the pharmacy or... No, I'm... I'm good it's not a big deal no it's, it's fine i'm just going to wear myself out i've been picking up a few extra assignments you and the what do you mean? Nothing. Hey, Manny, where are you headed? Two. Truck S-24 headed to Two. Your survival will be long. May yeah, your death be sweet. you lost a hatchery. Yeah. we plan on getting it back? No, Isaac says it's low priority. We're fishing up wild salmon right now. What did you mean about me and Owen? Um, I haven't seen him in like two weeks. He keeps picking up open assignments. Has he talked to you? Did Did he say anything? Or... No, we're still not. I mean, I've I seen him in the mess hall, but.

นขี่ม้ากันแบบนแสดงว่าแบบสู้กันหนักมากจริงๆครับแต่ผมไม่อยากเชื่อว่าเอ่อมูฟที่มีพลังของอำนาจการทำลายล้างขนาดนี้จะโดนพวกสกานี่ตอกลับไดรุนแรงโอ้โห จะหนีเข้ามาในนี้กันก่อนอ่าโอเคอันนี้มันจะเข้าสู่ชั珀เตอร์ใหม่แล้วนะครับจะเป็นชั珀เตอร์ที่ ยี่สิบห้าซึ่งชื่อว่าเดินทาวนะโอเคเดี๋ยวเราจะตัดจบให้เท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากที่รับชมกันมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาต่อกันอีกทีในตอนหน้าสำหรับวันนี้แอนดมินแชมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับอ l อ about Game ทุกเรื่องเกมรวมไว้ที่นี่